คนเราเวลา ขาดหรือพร่องสิ่งใด เราก็ มักจะอดไม่ได้นะที่จะไปหาสิ่งนั้นมา ถ้าขาดเงิน ก็ ดิ้นรนไปหาเงินมา ถ้าบ้านนี่ขาด จานช้อนส้อม หม้อ ก็ต้องไปหา สิ่งเหล่านั้นมา ไว้ที่บ้าน แต่บ่อยครั้งเนี่ย หามาเท่าไหร่เท่าไหร่ นะก็ไม่หยุดสักที ทั้งที่ไอ้ที่หามานี่ก็ เยอะนะ หาเงินมาก็ได้มามากมาย จานชามช้อนส้อม ก็มีเยอะเสื้อผ้าก็เหมือนกัน แต่ว่าทำไม ถึงไม่หยุดหา ก็เพราะว่า สิ่งที่ขาดสิ่งที่พร่องเนี่ยมัน ไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกนะอยู่ที่ข้างใน คือในใจนี่รู้สึกพร่องรู้สึกขาด รวยแค่ไหนนะแต่ถ้าข้างใน ยังรู้สึก ขาดรู้สึกพร่องรู้สึกไม่พอ มันก็ เลิกหาไม่ได้นะก็ต้องหามา หาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีก เพราะว่า ข้างในนี่มันยังไม่เต็มสักที ผู้คนจำนวนมากก็เป็นอย่างนี้นะ แสวงหาสิ่งต่างๆมากมายแต่ก็ไม่เคยหยุดสักที เพราะว่า ข้างในมันยังพร่องอยู่ ก็คือในใจ ยังไม่รู้จักพอ แต่ถ้าพอเมื่อไหร่นะ หรือว่ารู้สึกเต็มเมื่อไหร่ มันก็หยุดหานะ เพราะนั้นพระเจ้าตรัสว่าสันโดษเนี่ยเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง สันโดษคือความพอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ เมื่อใดก็ตามที่เรามีสันโดษ ข้างในก็รู้สึกเต็ม เพราะว่าเกิดความ รู้สึกพอ พอข้างในเต็มนะ มันก็ไม่มีความจำเป็นต้อง แสวงหาแล้ว ไม่ว่าคนข้างนอกจะมองว่ายังมีน้อยอยู่ แต่เจ้าตัวนี่เขา ไม่รู้สึกขาดซะแล้ว เขาไม่รู้สึกขาดเขาไม่รู้สึกพร่องเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องไปหามา มากมาย อันนี้แตกต่างจากคนที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ข้างในก็ยังพร่องอยู่ แต่ว่าไม่ว่าพยายามไปหาอะไรมา ไว้ในครอบครอง ก็ ยังไม่ยอมเลิกหาเพราะว่า ข้างในมันยังพร่องอยู่ยังไม่มีความรู้จักพอ มันจะว่าไปแล้วเนี่ยความพร่องข้างนอกเนี่ยมัน ไม่ร้ายเท่ากับความพร่องข้างใน ความพร่องในใจ คนที่เขารู้สึกเต็ม พอมีสันโดษเนี่ย แม้ภายนอกหรือคนข้างนอกจะมองว่าเขายังขาดอยู่ เสื้อผ้าก็มีไม่กี่ตัว นะข้าวของก็มีไม่กี่อย่าง เงินก็ไม่มากอะไร ในสายตาคนข้างนอกนี่เขามองว่า คนนี้พร่อง แต่ว่าสำหรับคนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึก ข้างในมันเต็มแล้ว ก็เลยหยุดหา คนเราเนี่ยยังหยุดไม่ได้นะ ยังจะต้องรู้สึก ว่า มันต้องดิ้นรน ไม่หยุดสักที ตราบใดที่ข้างใน มันยังพร่องหรือยังรู้สึกขาดอยู่ หลายคนเนี่ยขาดความสุขนะขาดความสุขข้างใน จึงไปแสวงหาความสุขจากข้างนอก แต่ความสุขจากข้างนอกไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป ดูหนังฟังเพลง ตราบใดที่มันไม่สามารถจะเติมเต็ม ข้างในได้เนี่ย มันก็ไม่หยุดหานะ อันนี้คือสิ่งที่เราเจอกับผู้คนมากมาย กินดื่มเที่ยวเล่นช็อปไม่หยุดหย่อนสักที แต่ก็ ไม่เคยรู้สึกพอ เพราะว่าไอ้ความสุขที่ไปหามานี่มันไม่สามารถจะเติม เต็มข้างในได้ อาจจะ เติมในชั่วคราว เหมือนกินข้าวเนี่ยกินข้าว ก็รู้จักอิ่ม แต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็หิวใหม่ ก็ต้องไปหาข้าวมากิน ไอ้ความสุขที่ได้จากการกินดื่มเที่ยวเล่นชอบนี่มัน อาจจะเติมเต็ม ข้างในได้แต่ก็ชั่วคราว ผ่านไปไม่นานก็พร่องใหม่ เราสังเกตนะเรา ซื้อของซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้อโทรศัพท์ ซื้อเครื่องประดับ หรือแม้แต่รถยนต์ ไอ้ตอนที่ซื้อมาก็มีความสุขรู้สึก พอแล้ว แต่ผ่านไปไม่นาน มันอยากได้อีก ไอ้ของที่มีบางทีไม่ได้แกะกล่องเลย ยังใช้ได้ไม่เท่าไหร่เลย แต่ว่า ข้างในมันพร่องซะแล้ว ความสุขที่เคย เติมใจตอนนี้มันรั่วไหลหายไปหมด มันเหมือนกับ โอ่งนะ ที่มีรูรั่วเติมน้ำ จนเต็ม แต่แล้วสุดท้ายนี่พอ รุ่งขึ้นเอาน้ำหายไป เหลือแค่ครึ่งเดียวก็ต้องเติมใหม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก ดิ้นรนแสวงหาไม่รู้จักหยุดหย่อนเพราะข้างในนี่มันพร่องมันขาด และบางทีก็ไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวว่า ข้างในพร่อง บางคนก็ ไม่รู้นะว่าข้างในเนี่ยมันพร่อง มันขาด ความสงบ ก็ไปคิดว่าไอ้ที่เรายังร้อนรุ่มกระวนกระวายกระสับกระส่ายนี่เป็นเพราะยังมีไม่พอ อุตส่าห์ไปหามามากมาย มีเงินเป็นล้าน10 ล้าน100 ล้านแต่ก็ยัง หยุดไม่ได้ ไม่ใช่เพราะมีไม่พอแต่เป็นเพราะข้างในมันยังสงบไม่พอมากกว่า และหลายคนก็ไม่รู้นะว่าจริงๆข้างในมันขาดความสงบ แต่คิดว่าเป็นเพราะเรายังมีไม่พอมากกว่า เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหามาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เคย หยุดสักทีทั้งที่ก็เหนื่อยแล้ว หามาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย แถมเครียดต้องไปแย่งชิงกับใครต่อใครมา ได้มาแล้วก็ต้องคอยห่วงคอยรักษา เหนื่อย แต่ก็หยุดไม่ได้สักทีจนแก่ อันนี้เพราะว่าลึกๆเนี่ยไม่รู้นะว่าจริงๆเนี่ยไอ้สิ่งที่ตัวเองขาดเนี่ย มันไม่ใช่เงินทอง มันไม่ใช่มีไม่พอแต่เป็นเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันยังไม่ พบกับความสงบ ที่แท้จริง เรียกพร่องความสงบ ซึ่งก็เป็นการพร่องความสุขชนิดหนึ่งนะ เพราะความสุขก็คือความสุขที่ละเอียดอ่อนประณีต บางคนขาดความรักพร่องความรักก็ไปแสวงหาความรัก ไป คบหา มีแฟนคนแล้วคนเล่า ก็ยังไม่รู้สึกพอหรือเต็มอิ่มสักที เพราะลึกๆเนี่ย นะไอ้สิ่งที่คนที่ได้มาแม้จะมาก แม้จะเปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำกันเลย แต่มันก็ไม่สามารถจะเติมความรัก ความอบอุ่นที่แสวงหาได้ เพราะสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ความรักความอบอุ่น อาจจะเป็นความใคร่หรือว่าความ สัมพันธ์ที่ฉาบฉวย นั่นก็จะเห็นคนจำนวนไม่น้อยนี่ก็ดิ้นรน หาคู่ เปลี่ยนคู่คนแล้วคนเล่า ไม่เคยหยุดสักทีทั้งที่ก็มีความทุกข์ เพราะว่า ผู้หญิงที่ คบหา ซึ่งมีมากหน้าหลายตาก็ทะเลาะกัน เจ้าตัวก็เครียด ต้องคอยเป็นกรรมการห้ามศึกหรือไม่ก็โดน ทุกคนก็เล่นงานกับใส่ตัว ทุกขณะนี้ยังไม่หยุดสักที เพราะลึกๆเนี่ยมันมีแรงผลักข้างใน คือความพร่อง คนเราเนี่ยถ้าว่ารู้นะว่าเรา มีความพร่องอะไรเนี่ย มันก็ยังดีนะ สามารถที่จะไปหาสิ่งนั้นมาเติมเต็ม แต่บางทีเราไม่รู้ เราไม่รู้อะไรที่มัน ผลักดันให้เรา ดิ้นรนแสวงหาไม่หยุดหย่อนสักที หรือแม้ก็มีความทุกข์มีความรุ่มร้อน เรียกว่ากระสับกระส่าย อยู่นิ่งไม่ได้นะเรียกอยู่ไม่เป็นสุข นะว่ามีเดี๋ยวนี้มีคนจำนวนมากที่มีอาการอยู่ไม่เป็นสุข อยู่นิ่งไม่ได้มันต้อง ดิ้นรนออกไป ทำอะไรสักอย่าง หาอะไรสักอย่าง อาจจะคิดว่า ไปหาความสุขมาเติม แต่ว่าไปหามาเท่าไหร่ก็ไม่ รู้สึกเต็มอิ่มสักที เพราะสิ่งที่ไปหามานี่มันไม่ใช่ สิ่งที่ จิตใจเราขาดอยู่ หรือไม่ใช่สิ่งที่จิตใจเราต้องการ หลายคนนั้นไม่รู้ว่าสิ่งที่ พร่องในจิตใจ นะ มันคือ ความรู้สึกตัว คนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปจากใจของเรา เป็นสิ่งที่พร่อง และจิตใจเราโหยหา คือความรู้สึกตัว ไอ้ที่ว่าเรามาที่นี่เนี่ยนะแต่ว่าไปแล้วก็มา แสวงหา สิ่งที่ขาดหายไปจากจิตใจของเรา ที่เรามานี่ก็เพื่อมาเติมเต็มส่วนที่ ขาดหายไปจากใจของเรา สิ่งนั้นคือความรู้สึกตัว คนเรานี่ถ้าว่าพร่องความรู้สึกตัวนะ อะไรๆมาเติมก็ไม่เต็มนะ ไปเที่ยวที่ไหนมีแฟนกี่คนมันก็ ไม่เคยรู้สึกได้รับการเติมเต็มสักที ไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้ มันก็จะรู้สึก กระสับกระส่าย นะ อยู่ไม่เป็นสุข นี่คือ ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เราไม่คิดอะไร ที่ยังทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะยังมีเงินไม่พอเพราะยังไม่มีแฟน หรือว่า เป็นเพราะ ยังไม่ได้เจองานที่ชอบ นะ ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ อันนั้นก็อาจจะมีส่วนนะแต่สิ่งสำคัญคือ เป็นเพราะ ข้างในใจมันพร่อง ความรู้สึกตัว มันมีแต่ความหลงคลองใจ นั่นที่เรามา ไม่ว่าจะ ด้วยจิตสำนึกหรือด้วยเหตุผลใดนะแต่ว่า ถ้ามาแล้วเนี่ยก็ หากเราได้ นำความรู้สึกตัวมาเติมเต็มจิตใจเราเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ใจเราสงบ นะ เป็นความสงบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ นะ แต่เป็นความสงบภายใน เพราะว่า ได้รับการเติมเต็ม ความรู้สึกตัวเนี่ยมันช่วยเติมเต็มจิตใจได้นะ ที่จริงความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ แปลกแยกจากจิตใจหรือชีวิตของเรา ถ้าเราไม่คุ้มคลั่งไม่วิกลจริตเนี่ย ไม่เมาไม้เนี่ยก็แสดงว่าเรามีความรู้สึกตัว แต่ว่ามันขาดขาดหายหายมันพร่อง การมาปฏิบัติที่นี่เนี่ยนะก็ขอให้เรารู้ว่าเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือ การนำความรู้สึกตัวมาเติมเต็มจิตใจของเรา ไม่ใช่การหยุดคิด ไม่ใช่การห้ามความคิด ไม่ใช่ความสงบเพราะไม่คิด ถึงแม้ว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่เรามาที่นี่ แต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยก็ ให้เรา ลองปรับ ความเข้าใจเสียใหม่ การปฏิบัติ ของเราเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ การมาของเรามันจะ มีผลคุ้มค่าเนี่ย ก็ต่อเมื่อเรา มาเติมความรู้สึกตัว ให้กับใจของเรา มันคือการเติมเต็มที่มีค่ามากนะ ในความสงบเพราะไม่คิดความสงบเพราะว่า ไม่ได้นึกถึงปัญหาที่บ้าน หรือว่าห่างไกลจากภารกิจการงานเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่า พอเสร็จจากนี้ไปเราก็ต้องกลับไป อยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆอาจจะอยู่กับปัญหาเดิม แต่ถ้าเรา ไม่ใช่มีแต่ความสงบ เพราะว่าห่างไกลจากปัญหา เรามีความรู้สึกตัว พากลับไปด้วยเป็นความรู้สึกตัวที่เติมเต็มจิตใจเรา แม้เราจะกลับไปเจอสิ่งแวดล้อมเดิมๆแต่เราจะไม่ใช่คนเดิมแล้ว เราจะไม่ได้ ทำอะไร ด้วยปฏิกิริยาเดิมๆเพราะเราจะทำ รับรู้สิ่งต่างๆด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวอย่างน้อยๆเนี่ยพอมีอะไรมากระทบเราก็ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ที่เกิดขึ้นมาครอบงำใจมาบดบังใจ ในความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะเติมเต็มจิตใจได้ต้องมีสิ่งหนึ่งนะ ที่คู่กันเลยคือสติ เพราะว่าสตินี่มันช่วยรักษาใจไม่ให้ความหลงมาครอบงำ ถ้าความหลงครอบงำใจเมื่อไหร่นะ ความรู้สึกตัวก็จะหาย แล้วเราก็จะรู้สึกพร่องเราจะรู้สึกขาด แต่พอขาดหรือพร่องความรู้สึกตัวเราก็จะ หม่นหมองไม่สดใส หรือหนักกว่านั้นคือว่ากระสับกระส่ายทุรนทุราย ยังไม่ต้องพูดถึงอารมณ์ต่างเช่นความเครียดความเศร้าความโกรธที่มา กระหน่ำซ้ำเติมจิตใจ สติเนี่ย จะช่วยนำพาใจให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้น หรือผู้อย่างคือว่าสติมันช่วยทำให้ ความคิดอารมณ์ต่างๆที่มันท่วมท้นใจมัน สลายหายไป ทำให้ใจเราเนี่ยมีช่องว่าง ที่ความรู้สึกตัวจะเข้ามาแทนที่ เป็นสิ่งที่มาแทนที่ความหลงมาแทนที่ความทุกข์ ในที่เราทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะปัญหานะ ไม่ใช่ทุกข์เพราะหนี้สินนะ ไม่ใช่ทุกข์เพราะการกระทำหรือคำพูดของใคร แต่ทุกข์เพราะไป ยึดไปติด ไปแบกเอาสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในใจ วางไม่ได้ ปล่อยไม่เป็น ที่ปล่อยนี่ไม่ใช่ปัญหาแต่คืออารมณ์ ที่เกิดขึ้น ยามที่ ไปนึกถึงปัญหาเหล่านั้นอย่างไม่มีสติไม่รู้เท่าทัน คิดได้นะปัญหา แต่ว่าถ้าคิดอย่างมีสติเนี่ยมันก็จะวางได้ แต่ถ้าคิดไม่เป็นก็จะเกิดอารมณ์เกิดความเครียดเกิดความ กังวล จะนึกถึงคำการกระทำหรือคำพูดของคนอื่นก็ได้เหมือนกัน นึกอย่างมีสติ มันก็เอามาเป็นบทเรียน บทเรียนเกี่ยวกับตัวเองหรือบทเรียนเกี่ยวกับคนที่เขา พูดหรือกระทำอย่างนั้นกับเราว่าเขาเป็นคนอย่างไร มันได้ความรู้นะ การกระทำคำพูดของใครเนี่ย แม้มันจะ ระคายหูไม่น่าดูไม่น่าฟังแต่ว่ามันก็ให้ความรู้กับเรา ถ้าเรามีสติมีปัญญาแต่ถ้าเราไม่มีสติมีปัญญาเราก็ ถูกความโกรธ ความโมโหเข้ามาแทนที่ เป็นการซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ใจ และทำให้ใจเราหลงมากขึ้น ไอ้ความหลงก็ขับไล่ความรู้สึกตัวออกไป แล้วก็จะพร่องนะ รู้สึกขาด ถ้าเรารู้ว่าเรา ใจมันมีความหลงครอบงำก็ยังดีนะอย่างน้อยเราก็ รู้ว่าต้องไปเอาความรู้สึกตัวมาเติมเต็มให้ใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ว่าขาดอะไรรู้แต่ว่ามันไม่มีความสุขรู้แต่ว่ามันอยู่นิ่งไม่ได้ รู้แต่ว่านอนไม่หลับกระสับกระส่าย มาที่นี่แล้วก็ พยายาม ทำความรู้สึกตัว เริ่มต้นด้วยการรู้กายนะเวลาเคลื่อนไหวเวลาเดินจงกรม เวลายกมือ ไอ้การยกมือเป็นจังหวะนี่มันก็เป็นแค่อุบายนะ ไม่ใช่ว่าถ้ายกมือ ถูกจังหวะแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกตัวทันที ไม่ใช่นะ แม้จะไม่ยกมือเป็นจังหวะแม้จะ พลิกมือไปพลิกมือมา หรือทำนั่นทำนี่แต่ถ้าทำด้วยอย่างมีสติด้วยความ รู้เนื้อรู้ตัว ความรู้สึกตัวก็เข้ามาเติมเต็มจิตใจเรา แต่การที่ใจเราจะอยู่เหนือกับตัวได้ก็ต้องมีสติ มีสติเป็นเหมือนตาในที่ คอยทักท้วงเวลาใจมันหลงเข้าไปในความคิด ไหลเข้าไปในอารมณ์ จมอยู่กับอดีตหรือพะวงอยู่กับอนาคต อันนี้เราใจมันหลงเข้าไปในความคิด ไหลเข้าไปสู่อดีต นะ หรือว่าไปหมกมุ่นกับอนาคตหน้าที่ของสติคือ พาใจกลับมา พาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้น ให้การที่สติเนี่ยมันจะมีความ สามารถอย่างว่าเนี่ย มันต้องผ่านการฝึกนะ ฝึกด้วยการเจอบททดสอบบ่อยๆอะไรคือบททดสอบที่จะฝึกสติได้นะก็คือความคิดและอารมณ์ ที่ เราไม่ประสงค์จะให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละ แต่แม้เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นทีไรก็ดีนะ ถ้าหากว่าเอามาใช้ในการฝึกสติ หลวงพ่อเขียนบอกว่าเนี่ย หลงก็ดีจะได้รู้ จะได้รู้ว่าหลง ไม่ใช่หลงไม่ดีนะหลงก็ดีจะได้รู้ หลวงพ่อเทียนก็บอกว่าเนี่ย มันยิ่งคิดเรายิ่งรู้ มันยิ่งคิดคือจิตที่คิด เรี่ยราดนะ มันยิ่งคิดเรายิ่งรู้เรานี่คือสติ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจนะไอ้ความคิดฟุ้งซ่านความหลงเนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะดีหรือแย่อยู่ที่เรา ความคิดฟุ้งซ่านความหลงเกิดขึ้นถ้าเอามาใช้ฝึกสติ มันก็เป็นของดี แต่ถ้าปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจ จนหลงจนทุกข์อันนี้ก็ไม่ดี แต่ทุกข์แล้วก็ยังจะดีขึ้นได้นะถ้าหากว่าเห็นทุกข์ นะ เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ ความทุกข์นี้พระเจ้าตรัสว่าเป็นความจริงอันประเสริฐ แต่มันจะประเสริฐได้นี่ก็ต่อเมื่อเราเห็นมันนะ ไอ้ความทุกข์นี้ถ้าเราเห็นมันเนี่ยมันจะกลายเป็นความจริงอันประเสริฐแต่ถ้าไม่เห็นมัน คือเข้าไปเป็นมัน มันก็ไม่ใช่ความจริงอันประเสริฐ มันกลับจะทำให้เราเป็นทุกข์หนักขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้น ก็ดีถ้ารู้นะ มันอย่าไปคิดว่าปฏิบัติแล้วเนี่ยมันต้องไม่คิด มันต้องไม่หงุดหงิดไม่ต้องไม่ว้าวุ่น แม้หงุดหงิดแต่รู้ ก็ดี กว่าไม่หงุดหงิดโดยที่ไม่รู้ มีความฟุ้งเกิดขึ้น ก็ดีถ้ารู้ ดีกว่าสงบแต่ไม่รู้นะ นั้นรู้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีและจะรู้ได้ก็ต้อง มี ความคิดฟุ้งซ่านมีอารมณ์ต่างมา ฝึกเป็นเครื่อง เป็นแบบฝึกหัดให้ สติรู้ ใหม่ๆก็รู้ช้า คิดไป10 เรื่องหนึ่งค่อยรู้ตัว หรือรู้ว่าเผลอคิดไป แต่ต่อไปมันจะคิดได้เร็วขึ้นมันจะรู้ได้เร็วขึ้นรู้ได้เร็วขึ้น แล้วกลับมาได้เร็วกลับมาได้เร็ว การปฏิบัติเนี่ยเราไม่สนใจนะว่ามันจะไปไหน แต่เราจะพยายามฝึกให้มันกลับมา ไปไม่ว่าให้กลับมาไวๆนะ กลับมาไวๆกลับมาไวๆกลับมาที่ไหนกลับมาที่กายกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วรู้สึกตัว ทำนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการเติมความรู้สึกตัวให้กับใจ เมื่อเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง มันก็จะรู้สึกเติมเต็มขึ้นมา จิตใจเราได้รับการเติมเต็ม และทีละน้อยทีละน้อยความพร่องก็จะค่อยๆลดลงลดลง พอความรู้สึกตัว เติมเต็มจิตใจเราเราจะรู้สึกมั่นคงสงบ นิ่งได้ ไม่ว้าวุ่นไม่แสสาย แต่ถ้าใจเราได้รับการเติมเต็มขาดความพร่อง ในความสุขความสงบก็จะ เกิดขึ้นกับชีวิตของ